เมื่อเรารู้สึกว่าเราคู่ควรกับสิ่งที่มุ่งหวังไว้ ไม่จำเป็นต้องร้องขอ สิ่งนั้นจะเข้ามาเอง เพราะเราพร้อมและมีพื้นที่เพียงพอกับสิ่งนั้น การทำนายนี้ใช้ศาสตร์ไพ่ทาโร่และเป็นการทำนายโดยรวมไม่ได้จำเพาะเจาะจง หากต้องการความแม่นยำมากขึ้น แนะนำให้ดูดวงส่วนตัวครับ สวัสดีครับเพื่อนๆของนายจันเจ้า วันนี้ผมจะมาทำนายดวงดีประจำสัปดาห์ให้กับชาวราศีมีน และลัคนามีนก็ฟังด้วยได้เลยครับ การทำนายนี้มีผลระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบแปด ธันวาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สัปดาห์นี้ของชาวราศีมีนเป็นช่วงเวลาของการเยียวยาหัวใจ การก้าวออกจากเรื่องหนัก และการยืนหยัดในแบบที่อ่อนโยนกับตัวเองมากขึ้น บทสรุปภาพรวมคือ คุณกำลังค่อยๆ ออกจากช่วงที่เหนื่อยหรือบอบช้ำ ไม่ได้หายทันที แต่ดีขึ้นจริง และมีพลังใจจากคนรอบตัว หรือบรรยากาศรอบข้างเข้ามาช่วยพยุงคุณไว้ ไพ่ใบแรกคือสามถ้วย ไพ่แห่งความสุขเล็กๆ การแบ่งปัน การได้รับกำลังใจจากคนรอบตัว ไพ่ใบนี้บอกว่า สัปดาห์นี้คุณจะไม่โดดเดี่ยว มีเพื่อน มีคนคุย มีใครบางคนที่ทำให้คุณยิ้มได้ แม้จะไม่ใช่ความสุขใหญ่โต แต่เป็นความสุขที่จริงใจ และช่วยให้ใจคุณเบาขึ้นอย่างเห็นได้ชัด สามถ้วยยังหมายถึงการอนุญาตให้ตัวเองพักใจ สนุกบ้าง หัวเราะบ้าง โดยไม่รู้สึกผิด ต่อมาคือ หก ดาบ ไพ่แห่งการเคลื่อนย้ายออกจากความหนักไปสู่พื้นที่ที่สงบกว่า ไพ่ใบนี้สะท้อนว่าคุณกำลังเลือกถอยออกจากสถานการณ์ ความคิด หรือความสัมพันธ์ที่ทำให้ใจเหนื่อย แม้จะยังไม่ถึงจุดที่สบายที่สุด แต่คุณกำลังเดินไปในทิศทางที่ถูกต้อง เป็นการเยียวยาแบบค่อยเป็นค่อยไป ไม่เร่ง ไม่ฝืน และให้เวลากับหัวใจ และไพ่ใบสุดท้ายคือเก้าไม้เท้า ไพ่แห่งความอดทน การตั้งหลัก และการไม่ยอมแพ้ แม้จะผ่านอะไรมามาก ไพ่ใบนี้บอกว่า คุณอาจยังรู้สึกเหนื่อย ยังต้องระวังใจตัวเอง แต่คุณแข็งแรงกว่าที่คุณคิด เก้าไม้เท้าไม่ใช่ไพ่ของการสู้สุดแรง แต่เป็นไพ่ของคนที่รู้จักขอบเขตตัวเอง รู้ว่าเมื่อไหร่ควรพัก และเมื่อไหร่ควรยืนหยัด เมื่อรวมพลังของสามถ้วย หก ดาบ และเก้าไม้เท้า ไพ่กำลังบอกว่า สัปดาห์นี้ของชาวราศีมีนคือช่วงเวลาของการฟื้นฟูหัวใจอย่างอ่อนโยน คุณไม่ได้กลับมาเข้มแข็งแบบทันที แต่คุณกลับมามั่นคงขึ้น มีคนรอบตัวคอยพยุง มีทิศทางที่ดีขึ้น และมีพลังใจมากพอจะยืนอยู่กับปัจจุบัน โดยไม่ถอยกลับไปจมกับอดีตอีก ฝากกดถูกใจ กดติดตาม ส่งพลังงานดีๆ ให้คนข้างๆ หรือคอมเมนต์เรื่องราวดีๆ ของเพื่อนๆไว้ได้นะครับ อย่าลืมรับพลังงานดีๆ จากนายจันเจ้าไว้ด้วยครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปครับ